มาถึงจันทบุรีต้องแวะพัก พี ทู พี Resort รีสอร์ทบรรยากาศธรรมชาติใจกลางเมืองจันทบุรีในรูปแบบเก๋งจีน เปิดบริการห้องพักรายวัน พร้อมเครื่องอำนวยความสะดวกทีวีแอร์ตู้เย็น และเครื่องทำน้ำอุ่น มีทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ให้คุณลูกค้าเลือกตามความต้องการ รับจัดงานเลี้ยงงานสัมมนางานแต่ง และงานสังสรรค์ต่างๆ พี ทู พี Resort ห่างจากแยกเขาระยาประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร ห้องพักราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดร้อย บาทต่อคืน คิดจะพัก คิดถึง พี ทู พี Resort สนใจสำรองห้องพักโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด ห้า หก ห้า หก สอง บริหารงานโดยคุณจิต พี ทู พี Resort อภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมทีมผู้บริหารพรรคลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรี พบศพชายวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีเสียชีวิตจมน้ำกลางสระน้ำผลไม้ ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในข่าว My News สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าว My News ประจำวันเสาร์ที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทุกเรื่องที่คุณต้องรู้ ทุกเรื่องที่คุณต้องฟัง ข่าวสารเมืองจันทร์ในรอบหนึ่งวันเกิดอะไรขึ้นบ้าง วันนี้เหมือนเดิมนะครับ กับกระผมอภิวัฒน์ทิวคู่รับหน้าที่นำข่าวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในจังหวัดจันทบุรี มาเล่าให้กับท่านผู้ชมรับชมกันแบบนี้ทุกๆวันผ่านข่าว My News ครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เราเริ่มต้นข่าวแรกของเรานะครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเดินทางมาที่จังหวัดจันทบุรี เปิดตัวผู้สมัครสสจังหวัดจันทบุรีทั้งสามเขตเลือกตั้ง พร้อมรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน วันนี้นะครับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยนายสาธิตปิตุเตชะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และทีมผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์เดินทางลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเพื่อเปิดตัวผู้สมัครสสจังหวัดจันทบุรีทั้งสามเขตโดยที่ตลาดเทศบาลมะขามมีเกษตรกรและสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ฐานเสียงในจังหวัดจันทบุรีนำพวงมาลัยผลไม้ให้การต้อนรับสื่อถึงเมืองแห่งความสมบูรณ์มหานครผลไม้ก่อนที่จะนำลูกพรรคนะครับเดินหาเสียงแนะนำตัวว่าที่ผู้สมัครสสแบบแบ่งเขต ซึ่งทางจังหวัดจันทบุรีนะครับได้ส่งผู้สมัครครบทั้งสามเขตเลือกตั้งประกอบด้วยเขตที่หนึ่งนางสาวปวีณาจริยทิติพงศ์เขตสองนายชาติชายวรพิพัฒน์ เขตสามนะครับนายชรันนายชรัตน์เนรัญชรนะครับโดยมีในส่วนของชูนโยบายนะครับประชาชนเป็นใหญ่ประชาธิปไตยสุจริตแก้จนสร้างคนสร้างชาตินะครับซึ่งโอกาสนี้นะครับได้มีการเปิดศูนย์อำนวยการเลือกตั้งที่บริเวณตลาดเจริญสุขมีชาวบ้านมายื่นเอกสารในการแก้ปัญหาในเรื่องในแต่ละเรื่องซึ่งก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ปัญหาที่ชาวบ้านได้รับผลกระทบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรนะครับราคาผลไม้ราคายางตกต่ำผลไม้ควรได้รับการส่งเสริมด้านการลงทุนเนี่ยนะครับควรจะลดการแปรรูปและหาช่องทางตลาดต่างประเทศปัญหาประมงพื้นบ้านนะครับและประมงชายฝั่งที่ออกเรือไม่ได้จับสัตว์น้ำไม่ได้เห็นควรแก้กฎหมายปัญหาด้านเศรษฐกิจนะครับรวมถึงประมงชายฝั่งชาวบ้านเนี่ยออกทำเรือออกอะไรไม่ได้เลยนะครับรวมถึงจับสัตว์น้ำไม่ได้ด้วยควรจะมีการแก้กฎหมายแล้วก็ในเรื่องของ ปัญหาด้านการศึกษาคุณภาพชีวิตนะครับอีกทั้งนะครับยังให้การสนับสนุนตามนโยบายพรรคและสนับสนุนด้านกีฬาปัญหาการซื้อขายอัญมณีส่งเสริมอุตสาหกรรมแปรรูปอัญมณีตลาดในต่างประเทศระบบภาษีที่เป็นธรรมแก่ผู้ประกอบการปัญหาเรื่องที่ดินปัญหาการส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นต้นครับ ท่านผู้ชมครับเทศบาลเมืองจันทบุรีนะครับได้มีการแถลงข่าวการเตรียมการจัดงานแข่งขันกีฬาอนุบาลสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พิธีเปิด สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรีสองเทศบาลเมืองจันทบุรีได้มีการจัดการแถลงข่าว การแข่งขันกีฬาอนุบาลสัมพันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครั้งที่ สิบเอ็ด โดยมีนายวิเชษฐ์เปลี่ยนมูลีรองนายกเทศมนตรีรักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีพร้อมด้วยนายวรวิทย์ภูสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรี และนายชวนฉิมกล่อมรองปลัดเทศบาลร่วมกันแถลงข่าวนะครับซึ่งกำหนดการนะครับก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปด สิบเอ็ด และก็ สิบสอง รวมถึง สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ณสนามกีฬาโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรีสองทั้งประเภทกรีฑาประเภทลู่ประเภทลานการประกวดกองเชียร์และเกมซึ่งการแข่งขันกีฬาอนุบาลสัมพันธ์จะมีโรงเรียนที่เข้าร่วมจำนวนเจ็ดโรงเรียนประกอบด้วยโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรีหนึ่งโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรีสองศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดป่าคลองกุ้งโรงเรียนตังเองโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีโรงเรียนตากสินศึกษาโรงเรียนบุญสมอนุบาลซึ่งการจัดโครงการดังกล่าวนี้นะครับเป็นการจัดโครงการให้นักเรียนชั้นอนุบาลและเด็กเล็กมีการพัฒนาการด้านด้านร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงเหมาะสมกับวัยปลูกฝังให้เด็กเล่นกีฬารู้จักออกกำลังกายให้เด็กมีโอกาสแสดงออกในทางที่ถูกต้องเหมาะสมกับความสามารถและได้รับความสนุกสนานครับ มาที่ข่าวของกองอาสารักษาดินแดนนะครับได้มีการจัดการฝึกอบรมเพื่อเพิ่มศักยภาพของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนให้มีการปฏิบัติหน้าที่ภารกิจการป้องกันชายแดนแก้ไขปัญหายาเสพติดรุ่นที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดจันทบุรีที่หนึ่งนะครับนายกองโทสมชายลี้วงศกรผู้แทนรองผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดจันทบุรีให้เกียรติเป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมเพิ่มศักยภาพของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนในการปฏิบัติหน้าที่การป้องกันภารกิจการแก้ไขปัญหายาเสพติดประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง จำนวน สิบเอ็ด กองร้อย ซึ่งการจัดการฝึกอบรมในครั้งนี้นะครับแบ่งออกเป็น สอง รุ่น รุ่นละ หนึ่งร้อย คน โดยรุ่นแรกทำการฝึกอบรม ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ มกราคมที่ผ่านมา และวันนี้นะครับเป็นการอบรมรุ่นที่สอง ทำการฝึกอบรมระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สาม กุมภาพันธ์นะครับซึ่งทั้งนี้นะครับทางสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนนะครับเป็นกำลังหลักสำคัญของฝ่ายปกครอง มีภารกิจในการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงภายในประเทศ ปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย ไม่ว่าจะเป็นการจัดระเบียบทางสังคม การป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ซึ่งจะต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างเชิงรุกครับ ท่านผู้ชมครับพบศพหญิงวัย ห้าสิบเก้า ปีลอยอืดอยู่ในคลองนะครับขณะที่ญาติๆต่างช่วยกันออกตามหา ซึ่งกว่าจะพบเนี่ยก็กลายเป็นศพเสียแล้วครับ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับของวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับร้อยตำรวจตรีธนเดชสาธุจรัญร้อยเวรสภ.แหลมสิงห์รับแจ้งเหตุ มีศพลอยน้ำนะครับบริเวณคลองผิวพื้นที่หมู่สี่ตำบลคลองน้ำเค็มคาบเกี่ยวรอยต่อพื้นที่หมู่ห้านะครับตำรวจก็เดินทางมาตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างและแพทย์เวรนะครับก็เดินทางมาถึงนะครับพบศพเป็นหญิงหนึ่งรายสภาพลอยอืดคว่ำหน้าอยู่ภายในคลอง ซึ่งจากการนะครับสอบสวนเนี่ยก็ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนางวัชรินทร์การสมพิษอายุ ห้าสิบเก้า ปีนะครับคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ไม่ต่ำกว่า สอง สัปดาห์นะครับซึ่งต่อมานะครับทางตำรวจได้ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำศพผู้เสียชีวิตขึ้นมาตรวจสอบบนฝั่ง ซึ่งจากการตรวจสอบพลิกศพเนี่ยนะครับก็ไม่พบร่างกายไม่พบบาดแผลแต่อย่างใดเลยนะครับซึ่งสอบถามนางวรีแสนสุขญาติผู้ตายก็เล่านะครับบอกว่านางวัชรินทร์เนี่ยนะฮะอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้า สิบ ปีแล้วนะครับก่อนจะหายตัวออกจากบ้านไปเมื่อ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาทางญาติเนี่ยก็ออกตามหากันนะครับแต่ก็มาพบอีกทีเนี่ยก็กลายเป็นศพเสียแล้วทั้งนี้นะครับทางร้อยเวรเจ้าของคดีได้มีการมอบศพให้กับญาตินำกลับไปทำตามประเพณีทางศาสนาต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของเราประจำช่วงแรกครับเราพักกันสักครู่เดียวดีกว่านะครับช่วงหน้ากลับมายังมีอีกหลายข่าวที่น่าสนใจรอท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ครับ
ยิ่งใหญ่อลังการกับงานรำลึกพระบารมี หนึ่งร้อยสิบหก ปี ฉลองเมืองจันทร์ป้อมไพรีพินาศรำลึก สุดอลังการกับการแสดงแสงสีเสียง ชื่นชมการจุดพลุเฉลิมฉลองแบบจัดเต็ม ตื่นตาตื่นใจกับการแสดงวัฒนธรรมรำวงย้อนยุค พร้อมลิ้มชิมรสอาหารประจำถิ่นที่ไม่เหมือนใคร ร่วมมาย้อนวันวานแต่งกายย้อนยุคในสมัยรศหนึ่งร้อยสิบสอง รับชมการแสดงละครเท่งตุกละครพื้นบ้านที่มีเอกลักษณ์แบบไม่เหมือนใคร ชมรำซัดชาตรีของศิลปินอาวุโสตำบลบางกระชัย และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ณ เขาแหลมสิงห์ตำบลบางกระชัย อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี งานนี้ห้ามพลาด
ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง ป้อมไพรีพินาศและเจดีย์อิสรภาพนะครับซึ่งเป็นโบราณสถานที่สำคัญและมีความเป็นมาทางด้านประวัติศาสตร์ที่สำคัญของบางกะชัยแหลมสิงห์จันทบุรีแล้วนะครับ ก็ประวัติของป้อมไพรีพินาศและเจดีย์อิสรภาพที่ก็สืบเนื่องมาจากว่า เมื่อก่อนนั้นนะครับมีการลุกลานของกบฏเจ้าอนุวงศ์นะครับที่ หนีไปพึ่งยวนนะครับและประจวบกับเป็นช่วงของ ลักษณะของการที่ฝรั่งเศสนะครับ ช่วงของการล่าอาณานิคมซึ่ง ฝรั่งเศสและยวนนี่ก็ได้เล็งถึงเป้าหมายของ อำเภอแหลมสิงห์จันทบุรีเรานะครับ ซึ่งก็ฝรั่งเศสและยวนเนี่ยได้มีการทำการเข้ามายึดครองปกครองจันทบุรีเราเนี่ยเป็นเวลาหลายปีนะครับ ตั้งแต่พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ถึง พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด หรือ รศหนึ่งหนึ่งสอง ถึงรศหนึ่งสองสาม นะครับ ซึ่งเป็นระยะเวลา สิบเอ็ด ปี ซึ่งฝรั่งเศสและยวนนี่ได้มา ยึดครองเรานะครับ ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ที่เรา เจ็บช้ำน้ำใจที่ต้องอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสและยวน ต่อมานะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านก็ทรงได้ดำเนินกุศโลบายทำสนธิสัญญาให้ฝรั่งเศสเนี่ย ถอนกำลังออกไปจากการยึดครองของ ฝรั่งเศสและยวน แต่ฝ่าเราจะได้การทำสนธิสัญญานะครับ เราต้องเสียดินแดนไปถึงแสนฝ่าตารางกิโลเมตร ให้กับฝรั่งเศสและยวนนะครับ รวมทั้งสูญเสียเงิน พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม หรือเรียกว่าเงินถุงแดง ซึ่งพระองค์ได้ ทรงสะสมไว้ใช้ในยามชาติวิกฤตเนี่ยเตรียมไว้นะครับ พระองค์ก็ต้องเสียให้กับฝรั่งเศสไปอีก และยังสูญเสีย ภายใต้เกาะแก่งแหลมลิง คือจังหวัดพัทบอง เสียมาราช ศรีโสพล และปัจจันตคีรีเขต ก็คือเกาะกงในปัจจุบัน ซึ่งเดิมเป็นของไทยให้กับฝรั่งเศสไป ฝรั่งเศสจึงถอนกำลังออกไปจากการยึดครอง จันทบุรีเรานะครับ ก็ถือว่า เป็นความภาคภูมิใจ และก็เป็นประวัติศาสตร์ที่เราควรจะลึกจดจำ
ครับขอเชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับมาเชิญชมงาน ป้อมไพรีพินาศและเจดีย์อิสรภาพนะครับของอบต.บางกะชัยอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนะครับซึ่งจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะครับซึ่งถือเป็นงาน ที่ทางอบต.บางกะชัยเนี่ยจัดมาหลายปีแล้วนะครับนะแล้วก็โดยเฉพาะปีที่แล้วเนี่ยฮะจัดได้อย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรตินะครับงาน จะเป็นลักษณะงานที่ ย้อนยุครำลึกถึงประวัติศาสตร์ของแหลมสิงห์เรานะครับว่ามีความสำคัญนะครับที่ยุคฝรั่งเศสที่มายึด ปากน้ำจันทบุรีเราเพื่อต่อรองต่างๆนะครับนะฮะก็ขอเชิญทุกท่านมามาชมนะครับซึ่งปีนี้ถือว่าท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางกะชัยและจัดได้อย่างยิ่งใหญ่ครับขอเชิญทุกๆท่านมาร่วมชมครับ
การฉายแสงหรือรังสีรักษาเป็นการรักษาหลักของโรคมะเร็งที่ทำให้มีโอกาสหายเพิ่มขึ้นห้าเท่าในมะเร็งบางชนิด แต่ผู้ป่วยภาคตะวันออกครึ่งหนึ่งต้องรอคอยการฉายแสงมากกว่าหกสัปดาห์เพราะสามารถฉายแสงได้เพียงแห่งเดียวคือจังหวัดชลบุรีทำให้มะเร็งโตและแพร่กระจายจนไม่สามารถรักษาหายขาด ดังนั้นต้องมีศูนย์รักษาโรคมะเร็งแห่งใหม่ที่จังหวัดจันทบุรี ขณะนี้ตึกสร้างเสร็จแล้วแต่ยังขาดเงินอีกแปดสิบสี่ล้านบาทเพื่อซื้อเครื่องฉายแสงเครื่องแรก จึงขอเชิญร่วมบริจาคสมทบทุนโครงการผ้าป่ามหากุศลในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระสังฆราชจำนวน แปดหมื่นสี่พัน กอง กองละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพื่อทำให้เกิด ศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็ง โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี มะเร็ง รักษาให้หายได้ ถ้าได้รับโอกาสในการรักษา พวกเรามาร่วมมอบโอกาสที่ยิ่งใหญ่ให้ชาวภาคตะวันออกด้วยกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับเรากลับมาสู่เบรกที่สองของข่าว My News กันนะครับเรามาที่ข่าวของพบศพครับชายอายุ สี่สิบสี่ ปีนอนเสียชีวิตจมกองเลือดภายในเพิงพักเจ้าหน้าที่คาดน่าจะมีโรคประจำตัวครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับร้อยตำรวจเอกนรมิตพงษาลีสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองจันทบุรีรับแจ้งเหตุศพผู้เสียชีวิตบริเวณบ้านป่าใต้หมู่แปดบางกระจะ สภาพศพเนี่ยนะครับที่เดินทางไปถึงเนี่ยก็พบนะครับก็นอนหงายเสียชีวิตอยู่ในพื้นไม้จากการตรวจสอบพลิกศพนะครับบริเวณปากผู้ตายเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมากซึ่งจากการสอบสวนของทางตำรวจนะครับได้มีการสอบสวนนายอำนาจสร้อยศรีซึ่งเป็นเพื่อนผู้ตายก็เล่านะครับบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับตนเนี่ยได้รับผู้ตายคือนายเสงี่ยมมาจากหมู่บ้านสามัคคีเพื่อช่วยกันมาหาปลาในสระใกล้ที่พักจนมาช่วงเย็นเนี่ยนะครับนายเสงี่ยมบ่นกับตัวเองว่าแน่นหน้าอกและหายใจไม่ค่อยออกตนจึงถามว่าจะไปหาหมอหรือไม่แต่นายเสงี่ยมบอกว่าไม่ไปก่อนจะร้องขอตนเองนะครับว่าอยากกินน้ำหวานแดงตนจึงเดินออกไปซื้อก่อนกลับเข้ามาพร้อมกับน้ำหวานแดงและเมื่อเดินทางมาถึงในห้องเนี่ยนะครับก็พบนะฮะนายเสงี่ยมเพื่อนรักของตนเนี่ยมีเลือดไหลออกจากปากจำนวนมากนะครับซึ่งก็ได้มีการรีบโทรศัพท์แจ้งทางตำรวจรวมถึงเจ้าหน้าที่เนี่ยให้มาตรวจสอบนะครับซึ่งก็เมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางมาถึงเนี่ยนะครับก็ทราบว่าผู้เสียชีวิตท่านนี้เนี่ยเสียชีวิตแล้วเสียชีวิตแล้วนะฮะไม่ต่ำกว่า หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงขณะที่ญาติๆของนายเสงี่ยมนะครับเดินทางมาดูที่เกิดเหตุและไม่ติดใจถึงสาเหตุของการเสียชีวิตทางตำรวจได้มีการบันทึกภาพที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานก่อนจะมอบศพให้กับญาตินำกลับไปทำตามประเพณีทางศาสนาต่อไปครับ เรายังอยู่ที่ข่าวของการพบศพนะครับพบศพชายวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีนอนเสียชีวิตจมอยู่ที่บริเวณกลางสระน้ำผลไม้ขณะที่ญาตินะฮะก็ได้ช่วยกันออกตามหาซึ่งกว่าจะพบเนี่ยก็กลายเป็นศพเสียแล้วครับ เมื่อเวลาสามทุ่มนะครับของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับตำรวจสภ.ทุ่งเบญจาพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจังหวัดจันทบุรีเข้าตรวจสอบเหตุจมน้ำภายในสระน้ำผลไม้หมู่ที่สามทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่ซึ่งตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพบเป็นสระน้ำภายในสวนผลไม้มีความกว้างประมาณ สิบคูณสิบ เมตรลึกประมาณ หก เมตรส่วนผู้เสียชีวิตทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับทำการดำลงค้นหาใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาทีเนี่ยก็ค้นเจอนะครับเป็นชายหนึ่งรายก่อนนำขึ้นมาตรวจสอบด้านบนนะครับซึ่งทราบชื่อก็คือนายนิยมชำห้านะครับเป็นชาวทุ่งเบญจานี่แหละนะครับซึ่งสอบถามนะครับญาติผู้ตายก็เล่านะครับบอกว่าผู้ตายเนี่ยหายออกจากบ้านไปเมื่อ สิบเอ็ด โมงของวันนี้ซึ่งทางญาติเนี่ยก็คิดนะครับออกตามหากันบริเวณรอบๆบ้านและริมสระท้ายสวนผลไม้แต่ก็ไม่พบซึ่งคาดว่านายนิยมเนี่ยนะครับน่าจะพลัดตกลงไปในสระน้ำจึงโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยกันงมค้นหา จนพบร่างของนายนิยมนะครับซึ่งหลังจากนี้นะครับก็ได้มีการส่งให้กับทางแพทย์เนี่ยได้มีการชันสูตรพลิกศพอีกครั้งหนึ่งก่อนจะติดต่อญาติให้นำศพกลับไปทำตามประเพณีทางศาสนาต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของเราประจำวันนี้ครับก่อนจากลาไปเหมือนเดิมผมมีข่าวฝากพยากรณ์อากาศกัน หนึ่งถึงสอง วันนี้จังหวัดจันทบุรีรวมถึงภาคตะวันออกบ้านเราอากาศจะเป็นอย่างไรรับชมไปพร้อมๆผมดีกว่าครับ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศหนาวเย็นนะครับส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีหมอกในตอนเช้ามีฝนตกเล็กน้อยปานกลางนะครับขึ้นเนี่ยก็เอาเอาไทยเราเนี่ยนะฮะขึ้นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรครับอากาศเช่นนี้นะครับก็ทำให้บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบนรวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนทะเลจีนใต้เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนนะครับแล้วก็มีหมอกในตอนเช้ามีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรครับ ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของเราประจำวันนี้ครับเวลาหมดกันแล้วขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมข่าวของเรามาตั้งแต่ต้นจนจบรายการวันนี้กระผมอภิวัฒน์ทิวคู่พร้อมด้วยทีมงานข่าว My News ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ กำหนดการบำเพ็ญกุศลศพ นายชานรงค์แช่มสาเฮียทม วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา ยี่สิบ นาฬิกา สวดพระอภิธรรมทุกคืน วันอาทิตย์ที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบสาม นาฬิกา สวดมาติกาบังสุกุล เวลา สิบสี่ นาฬิกาประชุมเพลิง ณ เมรุวัดใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ภรรยา บุตรธิดาและน้อง ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี ขอเชิญเที่ยวงานตรุษจีน ณ สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี เพื่อขอพรองค์โป้ยเซียนโจซือ ถวายเทียนเสริมดวงชะตาองค์กิวงฮุโจ สวดมนต์พระเก่งให้คุ้มครองปลอดภัยตลอดปี ในวันที่ สองถึงแปด กุมภาพันธ์นี้ ภายในงานยังมีการจำหน่ายขนมและอาหารหลากหลายจากเยาวราช และชมโคมไฟสวยงาม พร้อมกับซุ้มถ่ายรูปมากมาย อย่าพลาด เที่ยวงานตรุษจีน ณ สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี สองถึงแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาที่ ยี่สิบ จันทบุรี รับสมัครนักศึกษาหลักสูตรครูสมาธิ รุ่นที่ สี่สิบสี่ จัตุจัตตารีสโมวุฒิยาน ความเจริญแห่งความรู้ เรียนฟรีหลักสูตรครูสมาธิ โดยพระธรรมมงคลญาณ หลวงพ่อวิริยังสิรินทโล หลักสูตร หก เดือน เรียนวันเสาร์อาทิตย์ เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยสมัครด้วยตนเองที่สถาบันในวันเสาร์อาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขาที่ ยี่สิบ ศูนย์พญาวิสูตรโกษา หลังโรบินสันจันทบุรี เริ่มปฐมนิเทศ วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา แปดนาฬิกา ติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม เจ็ด หก เจ็ด หก ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สอง สี่ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หก แปด สาม หนึ่ง ห้า ห้า สอง ห้า และ ศูนย์ แปด แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ หก เจ็ด
ชีวิตยุคดิจิตอลก็มาพร้อมกับไลฟ์สไตล์แบบ mobile เรื่องไฟฟ้าก็ digital on mobile แล้วเช่นกันค่ะ อยากรู้อะไรเกี่ยวกับการบริการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ก็รู้ได้ไว เพียงแค่ Touch พี อี เอ Mobile Application ผู้ใช้ไฟทุกท่านสามารถดาวน์โหลดแอปได้ เพียงเข้าไปที่ Apple Store หรือ Google Play Store พิมพ์ค้นหาชื่อแอป พี อี เอ Mobile เลือกติดตั้ง แค่นี้ก็ได้แอปมาใช้แล้วค่ะ สำหรับการสมัครใช้ครั้งแรก แค่บันทึกหมายเลขโทรศัพท์ และหมายเลขบัตรประชาชน และรอรับรหัส โอ ที พี ที่ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส ผ่านสมาร์ทโฟน ป้อนรหัส โอ ที พี จากนั้นกดยอมรับข้อกำหนด เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยแอปนี้ก็มีฟังก์ชันต่างๆ ดังนี้ค่ะ ตรวจสอบค่าไฟฟ้า แจ้งไฟฟ้าดับ
เสนอแนะ ร้องเรียน
สายด่วน จุดรับชำระ กิจกรรม ข่าวสาร สำหรับการตรวจดูค่าไฟฟ้า กดเพิ่มสถานที่ใช้ไฟฟ้า กรอกรายละเอียดของมิเตอร์ที่ต้องการ เท่านี้ก็ตรวจสอบค่าไฟฟ้าได้แล้วค่ะ และยังสามารถสร้างบาร์โค้ดในมือถือ เพื่อใช้ชำระผ่านจุดชำระต่างๆ ได้อีกด้วย ไม่ใช่แค่การตรวจดูค่าไฟเท่านั้นนะคะ เพราะว่าแอปพลิเคชันนี้ยังมีฟังก์ชันอำนวยความสะดวกอื่นๆ อีกเพียบเลยล่ะค่ะ ถ้าอยากค้นหาจุดชำระเงินใกล้ๆ ก็ Touch ที่แสดงสถานที่ชำระเงิน ระบบจะแสดงจุดรับชำระเงินที่อยู่ใกล้เคียง หากผู้ใช้มีข้อแนะนำ สามารถแจ้งผ่านแอปพลิเคชัน แล้วระบบจะส่งข้อมูลไปยังระบบร้องเรียนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ในกรณีเกิดไฟฟ้าขัดข้อง สามารถแจ้งข้อมูลจุดที่อยู่ หรือมิเตอร์ที่มีปัญหา มายังระบบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ด้วยค่ะ และสำหรับข่าวสารสำคัญเรื่องไฟฟ้า คุณผู้ชมก็รู้ได้ไวก่อนใคร ผ่าน พี อี เอ Mobile Application รวมถึงบอกช่องทางต่างๆ ในการติดต่อกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไว้อย่างครบถ้วนเลยล่ะค่ะ แค่มีแอปนี้แอปเดียว เรื่องไฟฟ้าก็ง่ายขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ กับ พี อี เอ Mobile Application เรื่องไฟรู้ไวแค่ Touch ไปโหลดกันเลยนะคะ วันนี้ขอตัวไปจ่ายค่าไฟก่อนละค่ะ บ๊ายบาย ไปจ่ายค่าไฟที่ไหนดีนะ
ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะ ไปคนเดียวไม่เอาอะขอทำตัวติดกับเธอ ขอฉันไปด้วยคนถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะ ทำอะไรก็ยอมอะฉันรับรองไม่ขัดใจ ขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ เพราะฉะนั้นจะยอมตลอดและฉันจะยอมตลอดไป ไม่มีวันจะขัดใจ ขอเรื่องเดียวว่าเธอนั้นต้องรับประกัน ว่าจะไม่ทิ้งกันไป ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะ ไปคนเดียวไม่เอาอะขอทำตัวติดกับเธอ ขอฉันไปด้วยคนถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะ ทำอะไรก็ยอมอะฉันรับรองไม่ขัดใจ ขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ
มาวิ่งไปสู่สุขภาพที่ดีด้วยกันทั่วประเทศ
กับโครงการหมอชวนวิ่ง
ตั้งแต่สิงหาคมนี้เป็นต้นไปแล้วเจอกันนะครับ